โดยทางเพจไทยเบอร์มาทางรถไฟสายมรณะได้เปิดเผยข้อมูลภาพจากดาวเทียมที่น่าสนใจ นั่นคือชัดเจนว่าชาวบ้านรวมถึงฐานทหารของกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาเขตอธิปไตยของไทยและยึดถนนของไทยเป็นเส้นทางสัญจรโดยมีรายละเอียดดังนี้ ดินแดนไทย ที่ช่องระยีถูกเขมรลุกล้ำหรือไม่ หากปล่อยไว้เนิ่นนาน เห็นการจะได้ยาก ช่องระยีพื้นที่ทางตะวันตกของช่องจอมเป็นพื้นที่ที่เขมรลุกล้ำดินแดนไทย แรกๆที่ผมศึกษาแผนที่ จี จี Map พบว่าตรงเส้นแบ่งเขตแดนไทย กพช.ไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมจึงไม่กล้าฟันธงอะไรมากมายในเรื่องเขตแดน แต่ตอนนี้ผมพบแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น แอล เจ็ดศูนย์แปด และ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ด และ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ซึ่งเป็นแผนที่ที่ฝ่ายไทยยึดถือในการปักปันเขตแดน ผมจึงสามารถใช้เป็นหลักฐานในการอ้างอิงได้แล้ว ผมเริ่มไล่เรียงหาจุดต่างๆบนแผนที่ ใจจริงก็ไม่ได้อยากจะดูอะไรมากมาย แต่มาสะดุดตาบริเวณพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ ช่องจอมนั้นมีลักษณะเป็นภูเขาสูงล้อมรอบ ส่วนฝั่งโอเสม็ดของกปช.อยู่บนพื้นที่ราบซึ่งต่ำกว่า บนเขาฝั่งตะวันตกของช่องจอมเรียกว่าช่องระยี ตามแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์แปด และ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด เส้นเขตแดนของ จี จี Map ในพื้นที่นี้ค่อนข้างตรงกับแผนที่ที่กล่าวมาข้างต้น จึงขอใช้เส้นของ จี จี Map เป็นเส้นอ้างอิง เส้นสีเหลือง พื้นที่ของช่องระยีทางใต้เป็นหน้าผาสูงชัน ข้างล่างเป็นฝั่งกพช.ฝั่งตะวันตกติดกับช่องปลดต่าง ฝั่งตะวันออกเป็นลาดเนินลงไปติดกับพื้นที่ประเทศกัมพูชา เมื่อพิจารณาอย่างถี่ถ้วนแล้ว ดูเหมือนว่ามีคนกพช.ลุกล้ำพื้นที่ของไทย พื้นที่มันอาจจะไม่มากในสายตาของใครบางคน แต่หากปล่อยไว้คงไม่ดีเท่าไหร่ นอกจากปัญหาความมั่นคง ก็อาจจะมีปัญหาตัดไม้ทำลายป่า ไหนๆก็มีการจัดระเบียบชายแดนแล้ว ก็ฝากให้ทหารไทยช่วยพิจารณาดูด้วยครับ ถ้าเป็นจริงอย่างที่ผมได้โพสต์ไว้ว่า กพช.ลุกล้ำดินแดนไทย ก็อยากขอทางเจ้าหน้าที่ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ช่วยเข้าไปดูแลในจุดนี้ด้วย อาจจะยากหน่อย แต่ก็อย่าลืมจุดนี้นะครับ ช่องระยีทางฝั่งตะวันตกของช่องจอม พื้นที่จุดนี้เป็นพื้นที่สูง โดยเส้นเขตแดนจะลากจากช่องจอม ผ่านยอดเนิน สอง ห้าเก้า มา สองหกเก้า มา สองเจ็ดแปด มาเนิน สองหกสาม ไปเนิน สองแปดสี่ และมายันเนิน สองห้าสาม และเลาะริมหน้าผาไปเหมือนรูปตัว เอส ตามเส้นสีเหลือง โดยพื้นที่ที่ถูกรุกล้ำจะอยู่ในแนวเส้นเนิน สองหกสาม ไป สองแปดสี่ และ สองห้าสาม ช่องระยีอยู่ตรงนี้ ครึ่งล่างของอักษร S ที่ถูกลุกล้ำ ข้อมูลจากแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ระบุในอดีตบริเวณช่องระยีและช่องปลดต่างเป็นพื้นที่เขตทหาร จะมีถนนจากบ้านเขื่อนแก้ว ผ่านฝั่งตะวันออกของเขื่อนตาเถามายันช่องปลดต่างและช่องระยี โดยจะมีถนนจากช่องปลดต่างและช่องระยีเชื่อมลงไปยันฝั่งกพช ทางด้านฝั่งตะวันตกของโอเสม็ดของกพช ภายหลังพื้นที่ช่องระยีไม่ใช่พื้นที่ทหารแล้วครับ พื้นที่ส่วนใหญ่กลายเป็นพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทัน ห้วยสำราญ ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด แต่ช่องปลดต่างผมเข้าใจว่ายังคงมีฐานทหารไทยอยู่ เพราะเมื่อดูจากภาพถ่ายดาวเทียมพบว่ามีการสร้างสิ่งปลูกสร้างทางยุทธวิธีและมีคูสนามโดยรอบ และเชื่อมกับฐานย่อย ถนนที่ตัดจากบ้านเขื่อนแก้วมายันช่องปลดต่างยังมีอยู่ครับ เข้าใจว่าเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายไทยส่วนถนนที่อยู่จากช่องระยีจนถึงโอเสม็ดก็ยังคงมีอยู่เช่นกัน เมื่อตรวจจากแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด กับ จี จี Map ถนนคือเส้นเดียวกันกับทุกวันนี้ จากในอดีตถนนเส้นนี้เป็นทางเชื่อมไทยลงไปยันโอเสม็ด แต่ปัจจุบันถนนจากช่องระยีลงไปกลายเป็นถนนที่กพช.ใช้งาน และพื้นที่โดยรอบก็มีคนกพช.เข้ามาครอบครอง ผมไม่ทราบเหตุผลใด ทำไมจึงไม่มีฐานทหารไทยอยู่ที่จุดระหว่างเนิน สองหกสาม เนิน สองแปดสี่ ทั้งๆที่เป็นเขตดินแดนไทยและมีถนนขึ้นมาด้านบน เมื่อไม่มีทหารไทยไปอยู่ที่ปากทางขึ้นเขา ทหารกพช.ก็รุกเข้ามาตั้งฐาน บริเวณช่องปลดต่างประจันหน้ากับฐานทหารไทย ผมดูใน จี จี อี ย้อนกลับไปปี คศ สองพันสิบสี่ ปรากฏว่ามีฐานทหารกพช.มาตั้งอยู่แล้ว แต่ฐานยังไม่มั่นคงแข็งแรงและใหญ่เหมือนทุกวันนี้ ส่วนชาวบ้านปีคศ สองพันสิบสี่ ก็ยังไม่ขึ้นมาอยู่มากนัก แต่ปัจจุบันมีชาวบ้านกพช.ขึ้นมาทำการเกษตร และปลูกยางพาราในพื้นที่จำนวนมาก นอกจากเรื่องความมั่นคง ผมดูแล้วในอนาคตน่าจะมีการรุกป่าของเขตอนุรักษ์เช่นกัน เส้นเขตแดนสีเหลือง เส้นสีแดงคือถนนที่ฝ่ายกพช ใช้งานซึ่งในอดีตมันคือถนนของไทยจากช่องปลดต่างลงไปยันฝั่งกพช วงกลมสีแดงคือฐานทหารกพช ที่รู้ว่าเป็นฐานทหารเพราะมีคูสนามส่วนสีชมพูคือบ้านของคนกพช อาจจะเป็นลูกเมียทหารและครอบครัว ส่วนเส้นสีน้ำเงินคือถนนของฝ่ายไทยที่มาจากบ้านเขื่อนแก้วและวงกลมสีน้ำเงินคือฐานทหารไทยในอนาคตชุมชนกพชจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หากจะละเลยต่อไปภายหน้าจะเห็นว่าคงจะได้ยากหากเราต้องผลักดันคนกลุ่มนี้ออกไปอยากจะส่งเสียงให้ประชาชนชาวไทยได้ทราบกันส่วนทหารและกรมอุทยานผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องครับผมว่าท่านน่าจะรู้ดีว่าใครอยู่แล้วล่ะครับ คงไม่ต้องไปบอกแต่อยากจะบอกเพียงว่าถ้ามันต้องจัดระเบียบชายแดนอย่าลืมจุดนี้ครับก็หวังว่าจะแก้ไขปัญหานี้ได้แบบสันติวิธี ที่ไม่เกิดความรุนแรงและเราได้พื้นที่กลับคืนมาหวังว่าหวังว่าและหวังว่านะครับปล.อ้างอิงจากแผนที่ แอล เจ็ดศูนย์หนึ่งแปด ตรงช่องระยีมีหลักหมุดเขตแดนที่สิบหกอยู่นะครับส่วนช่องปลดต่างมีหลักหมุดเขตแดนที่สิบเจ็ดอยู่